วันนี้เราได้หยุดงาน1วัน ก็เลยจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวในจังหวัดนะคะ จุดหมายแรกก็คือเราจะไปนมัสการพระธาตุศรีสองรัก พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลย ที่อยู่ในอำเภอด่านซ้าย และจุดหมายที่2ก็คือจะไปวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ซึ่งเป็นวัดที่สร้างใหม่ในอำเภอภูเรือค่ะ มาแวะทานข้าวเที่ยงร้านเจ๊น้อยส้มตำ
ร้านเดียวกันหรือเปล่า
ฮะ
สองร้านหรือร้านเดียวกัน
น่าจะนี่เข้าทางนี้ เข้าทางนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ลงนี่ก็ได้มั้ง อ่ะข้าวเหนียว
บึงน้ำผักสะท้อน
อันนี้ตำอะไร
ลองกินแทน
ตำน้ำผักสะทอน
สะท้อนอันนี้นะ
ตำปูปลาร้า เป็นไง
กินนะ จานนั้น
อันนี้ลาบปลาดุก ปาล์มไข่ ปาล์มหรือปาล์ม
เด็กน้อยบ่ฮู้สมัยนี้เขาบ่มีปามภาษาพื้นบ้านเขาเอิ้นปาม
ปาล์มไข่
ปามไม่เอก
ปาล์มไข่ อันนี้ลาบปลาดุก ใส่ข้าวคั่วเยอะมาก
เหม็นข้าวคั่วบ่ล่ะ
ไก่ย่างจานเล็ก
นี่เขาเฮ็ดบ่หมดเลย
แกงอ่อม หมู
ตักใส่มาเลย
อันนี้ทางเข้าเก่าเหรอ
ทางหน้าเนี่ยที่เอาไปเข้า
อ๋อ เข้าตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
<coughs> เข้าได้
พาพ่อแม่มากราบนมัสการพระธาตุศรีสองรักค่ะ อันนี้เราจะไปขึ้นข้างหลังนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันได
นี่วะ
ขึ้นตรงนี้ อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ที่รถขึ้นมาได้
ถอดรองเท้าลง
จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันได เป็นด้านหลังค่ะ
อ๋อขึ้นไปข้างบนก็ได้ค่ะ
จอดรถตรงนี้ได้
ค่ะค่ะ ขึ้นบันไดไปก่อนก็ได้เนาะ อะไรนะคะ
จุดซื้อดอกไม้ธูปเทียน โอ้ แล้วแต่ศรัทธา ขอ2ชุดนะคะ อ๋อ หยิบได้เลย อันนี้คือทำเป็นชุดๆไว้แล้ว เขาบอกว่าเดินเวียนซ้ายรอบองค์พระธาตุศรีสองรักถือเป็นธรรมเนียมประเพณีที่สืบต่อกันมานานหลายร้อยปีแล้ว เพื่อเอาหัวใจเข้าหาองค์พระธาตุศรีสองรักและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง
โอ้ย
เอาให้พ่อชุดหนึ่งแม่
เอาพ่อ
มันเป็น2ชุด
พ่อ
สาธุ
ไม่นั่นแหละยืนขอคารวะเพื่อนตรงนี้แหละ
พ่อสาธุ
ลุกนั่งไม่ได้
วางที่ไหนอะ
เดี๋ยวนี่มาไปวางให้ เวียนซ้ายนะคะ องค์พระธาตุศรีสองรักนะคะ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลย เราจะไปวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะ วัดอยู่ข้างบนเขา เข้ามาจากปากทางประมาณ1กิโล ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะ เป็นวัดที่สร้างด้วยไม้สัก แล้วก็มีวิหาร อยู่หลายหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินชมกัน อันนี้ชมวิวตัวเมืองภูเรือค่ะ
โอ้หมด หมด หมดเลี้ยว
อันนี้คือภูเรือเนาะเขาเนี่ย
ที่
สวย
โอ้ลมเข้ามาเย็นจัง
ตอนนี้เกือบบ่าย 3แล้วแต่ว่าอากาศเย็น หนาวไหมแม่
เย็น เย็นมาก
อันนี้พระธาตุอินแขวนจำลอง ตรงนี้แม่ ที่ทำเหมือนของพม่า
ลงไปกลับมาแล้วอยู่งี้เป็นไง
โอ้ยลมเย็นเข้าช่องนี้
ตรงข้างหลังนี้เป็นอุโมงค์นะคะ
อันนี้
มีปิด5 โมงเย็นมั้งคะ เห็นเวลาเปิดปิด อันนี้รูอะไร เขาที่เขาอาจจะเอาเหล็กดามที่ปั้นๆ
เป็นรูระบายเฉยๆ
ระบายน้ำ
อ๋อ อันนี้เป็น ผนังแกะสลักนะ น่าจะเป็นภาพพุทธประวัติต่างๆ
จันหมามาแทรกนะ
<laughs> แม่เดินเร็วจัง ข้างบนนี้เป็นวิหารหลักนะคะ วิหารตรงนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกนะคะ สวยงามมาก พญานาค7เศียร สองฝั่งเลยนะคะ ไปพ่อขึ้นไป ศาลาทางด้านขวานะคะ พระพุทธรูปหยกเหมือนกัน วิหารหลังที่3ค่ะ วิหารด้านหลัง ด้านนี้จะมี ภาพในหลวงรัชกาลที่9ทรงผนวด วิหารด้านหลังของอุโบสถหลักนะคะ ก็จะเป็นพระนอน สวยงามมาก ความสุขง่ายๆสำหรับเราก็คือการได้เห็นพ่อแม่มีความสุข วันนี้ดีใจและอิ่มบุญมากๆ ที่ได้พาพ่อกับแม่มาไหว้พระขอพร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ